เขาจะไปหรอวะ ฮะ <laughs> จะมาขี่กันเคียงซาเล้ง ไม่กล้าแล้ว
นึกว่ามันผอมมัน
นะ
มันเนาะ ตรงนี้มันเป็นแบบนี้
น่ะ
นี่
ทองดี
มีแต่ตัวเป็นๆเลยว่ะ
<laughs> ไม่กล้า จะไปไหน ไปหาตัวเมียเหรอวะ